เจ็ดที่นั่งเครื่องดีเซลประหยัดขับดีแต่ผ่อนไม่ถึงหมื่นต้องคันนี้เลยค่ะ กับ Toyota Innova วันนี้จัดมาให้แล้วนะคะ คันนี้สีดำดูสปอร์ตค่ะ รถทรงใหญ่แบบนี้ชุดแต่งสเกิร์ตแบบรอบคัน ตรวจโครงสร้างให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ กระจกมองข้ามพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัว นี่เปิดเข้ามาภายใน ที อาร์ คาร์จัดให้เลยค่ะ เบาะหนังสภาพแน่นสวยแบบนี้เลยนะคะ สีดำลงตัวมากๆเลยค่ะพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ หรือว่าจะเป็นหน้าจอใหญ่ ๆ แบบนี้ สภาพโดยรวมถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ และคันนี้ราคาดีมากๆเลยนะคะ เบาะแถว สอง นี่เลยกว้างนั่งสบายค่ะ วางเป็นที่พักแขนได้ด้วยนะคะ และมาพร้อมกับที่วางของอเนกประสงค์ที่รองรับถึง สิบ กิโลค่ะ ระบบแอร์หรือว่าจะเป็นไฟ ambient light ต่างๆ เขามีมาให้เบาะแถว สาม ก็กว้างนั่งสบายเช่นเดียวกัน ดีไซน์ด้านท้ายค่ะนี่ ไฟท้ายขนาดใหญ่นะคะ เดิมๆโรงงานแบบนี้เลยค่ะ โลโก้ สองจุดแปด จี นะคะ แล้วก็นี่เลยเซ็นเซอร์ทุกอย่างคือมีให้ครบนะคะสำหรับรุ่นนี้ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ และสำหรับคันนี้ Toyota Innova สองจุดแปด จี ค่ะ กับราคาเพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง เก้าพัน กว่าบาท สามารถเข้ามาชมรถจริงได้ที่ ที อาร์ คาร์เสรีไทย สนใจรุ่นนี้ทักมาสอบถามได้เลยนะคะ